Get ready for work, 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 work. See me, I be work, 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 work. See me do me dirt, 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 dirt. Tell me about that work, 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 work.
สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมกับคุณพ่อจะไปเที่ยวที่ไหนนะพ่อ เราจะไปเที่ยวไหนนะ
อ่าเขาเรียกอะไรว่าสะพาน
สะพานไม้
สะพานสะพานไม้คานเรือ
สะพานไม้คาเรือนะครับผมทุกคนและเดี๋ยววันนี้เราจะไป มันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวทุกคนไปติดตามรอดูกันนะครับคือแบบแม่ง
เป็นสะพานไม้ไผ่
เออมันเป็นสะพานไม้ไผ่อะ มันเป็นป่าโกงกางมีต้นโกงกางร้อยปีนะใช่
ใช่
มันมีเป็นเนี่ยถ้าเราไปช่วงเย็นเนี่ยเพราะว่า ให้พระอาทิตย์มันตกดินไงแล้ววิวมันจะสวยเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับผม ไปไปรอดูกันเลยไป
Ladies and gentlemen, please welcome I, Gomez L X Remix.
ครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงที่สะพานไม้ที่เขาบอกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตามดูข้างในเอาละครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงที่เขาเรียกอะไรนะป่าชายเลนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ความยาวมันยาวไปถึงนู่นเลยครับที่นี่มีสัตว์ให้ดูหลากหลายชนิดครับมีปลาตีนนะครับผมแล้วก็มีปูใหญ่ยักษ์มีลิงเสนเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกนะครับผมไปครับผมตามมารอดูกันเลย ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมคือบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมรอบๆนะครับมีตัวเหี้ยด้วยครับหรือว่าตัวแลนนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันข้างในเลยดีกว่าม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 า อ้วนอ้วน ว่าไปสุดไหนวะ
ฮะ
มันสุดตรงไหนวะ
นู่นน่ะสุดทางป่าอยู่เลย
โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์น้องดับอีกแล้วเบ็ดหมด
มันต้องมีที่โล่งกว่านี้
ก็ถ่ายก็ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่อยู่
ถ่ายเลยไม่เดินใช่ไหม มาสุดมาสุดตรงไหนวะพ่อ ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปให้สุดแล้วนะครับ
คน
เกือบชนต้นไม้เลยอ่ะเออ ก็ถ่ายรอบๆนี้ เร็วๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเที่ยวเชิงระบบนิเวศนะครับผมมาได้นะครับผมที่นี่บางสะพานนะครับผมตรงนี้มันติดหมู่ที่แปดแม่รำพึงเนี่ยครับผมสำหรับใครที่ชอบดูลิงดูปลาดูสัตว์ธรรมชาตินะครับดูนกเงือกดูอะไรนะครับต้องมาที่นี่ที่เดียวนะครับผมไป ไปปิดนะ อันนี้นะครับมันมี เจอปลาตัวเนี่ย นี่นะเพิ่งเจอเลย แต่ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ว่า มีน้องทะเลเหรอ ใช่เหรอ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอีเคอร์ไปเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย